โรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเป็น โรคที่มีสาเหตุหลายอย่างด้วยกันเป็นสหปัจจัย แต่สิ่งที่เราทราบกันดีก็คือระดับไขมันในเลือดที่สูง ความดันโลหิตสูง ภาวะเบาหวาน แล้วก็การไม่ออกกำลังกาย ร่วมกับภาวะอ้วนลงพุง รวมกับการสูบบุหรี่ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่ทำให้หลอดเลือดหัวใจเกิดการตีบและตันขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเกิด อาการเจ็บหน้าอกอย่างกระทันหัน แล้วก็อาการเจ็บหน้าอกเนี่ยอาจจะตามมาด้วยอาการหมดสติ เพราะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะ ในรายที่เป็นเรื้อรังเนี่ย อาการเจ็บหน้าอกเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับการออกกำลัง เช่นเดินขึ้นสะพานลอยแล้วมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก การป้องกันโรคเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเราปล่อยจนกระทั่งหลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตันเนี่ยการรักษามักจะได้ผลไม่ดี แล้วก็ สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก การป้องกันคงเป็นวิธีที่ดีที่สุดทำได้โดยการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง เช่นการลดระดับไขมันให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม การควบคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ การควบคุมเบาหวานไม่ให้น้ำตาลเกิน การพยายามออกกำลังกายสม่ำเสมอ ลดเอวเพื่อแก้ปัญหาเรื่องภาวะอ้วนลงพุง รวมทั้งการหยุดสูบบุหรี่ ซึ่งจะเป็น ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ เมื่อลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้โอกาสที่จะ หลอดเลือดหัวใจอุดตันเนี่ยลดลง การรักษากรณีที่มีหลอดเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลันเนี่ยต้องทำการเปิดหลอดเลือดโดยการใช้บอลลูนหรือขดลวดตะข่ายเข้าไป ช่วยค้ำยันหลอดเลือด อย่างรวดเร็วเวลาที่ เหมาะสมเนี่ยควรจะทำภายใน 3 ชั่วโมงแรกหลังจากที่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก ส่วนในรายที่เป็นการตีบเรื้อรังเนี่ยก็อาจจะพิจารณาตามอาการ ถ้าอาการน้อยก็ใช้การรักษาทางยาเป็นหลัก ส่วนในรายที่มีอาการมากก็อาจจะจำเป็นที่จะต้อง ทำการขยายหลอดเลือดหรือทำการผ่าตัดที่เรียกว่าการทำบายพาส การรักษาหลอดเลือดหัวใจอุดตันอย่างเฉียบพลันเนี่ยได้มีการพัฒนาอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องยาในการรักษา ยาที่สำคัญก็คือยาต้านเกล็ดเลือด แล้วก็ยาที่เข้าไปละลายลิ่มเลือดเพื่อให้หลอดเลือดที่อุดตันเนี่ย เปิด จากการอุดตัน กลุ่มยาที่ไป ต้านเกล็ดเลือดเนี่ยปัจจุบันได้มียาตัวใหม่ๆที่พัฒนาเพิ่มขึ้น มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมออกมาในระยะหลัง เช่นเดียวกันกับยาลดไขมันในเลือดก็มียากลุ่มใหม่ที่มีความสามารถในการลดระดับไขมันได้มากกว่า 50% ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องปฏิบัติตัวนอกเหนือไปจากการ ขยายหลอดเลือดการรับทานยาเนี่ยยังต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหยุดสูบบุหรี่ให้ได้ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอการออกกำลังกายเนี่ยควรจะออก กำลังกายที่เป็น aerobic exercise เนี่ยไม่น้อยกว่า30นาทีต่อวัน แล้วก็พยายามให้ได้ถึง5วันต่อสัปดาห์ แล้วก็การควบคุมอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตน้อยเพื่อที่จะลด เส้นรอบเอวคือแก้ภาวะอ้วนลงพุง บริโภคอาหารพวกโปรตีนผัก ให้มีจำนวนมากขึ้น แล้วก็ลดอาหารที่มีน้ำตาล เพื่อที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่ให้สูงเกินไป อาหารที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือกลุ่มอาหารที่เป็นพวกไขมันสัตว์ เพราะว่าไขมันสัตว์เนี่ยก็จะเป็นอาหารที่มีระดับคอเลสเตอรอลสูง การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้ความเสี่ยงของ โรคเหล่านี้ลดลงแล้วก็ทำให้มีสุขภาพดีขึ้น